สำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติงตัง มื้อนี้ติงตังพาพี่น้องมาที่วัดป่าโพนวิมานนะครับ วัดป่าพุทธบุตร บ้านโพนวิมาน ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาเดินชมด้านในพร้อมกันกับติงตังเลยนะครับผมชมวัดที่เป็นวัฒนธรรมผู้ไทยนะครับ ของ อำเภอเขาวงนะครับผมซึ่งด้านในนะครับผมก็จะมี ซาก สัตว์โบราณเนาะเป็นซากฟอสซิลซากอีหยังเป็น ไม้กลายเป็นหินอีหยังนะครับผมหลายหลายหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนั้นติงตังไปนะครับก็ ไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้นนะครับผม ติงตังก็จะพาพี่น้องไปไหว้พระนะครับผมแล้วก็ สักการะเจดีย์นะครับผมซึ่งต้นไม้กลายเป็นหินไม้กลายเป็นหินซากป่าโบราณดึกดำบรรพ์อีหยังนั้นติงตังก็ บ่ได้เข้าไปนะครับผมรู้สึกว่าจะ ต้องได้มาใหม่อีกรอบหนึ่งพุ่นล่ะครับผมเพราะว่า ไปกะบ่รู้สิถามผู้ใดนะครับเพราะว่ากะโดดเดี่ยวอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็ได้แต่ย่างเบิ่งนะครับบริเวณโดยรอบนะครับซึ่ง ก็ต้องกลับไปใหม่ตามนั้นล่ะครับผมก็ต้องกลับไปให้ได้ละนะครับผมเพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับซึ่ง บริเวณภายในวัดนะครับก็จะตกแต่งไปด้วย ทุ่งนะครับที่สวยงามนะครับบริเวณทางเข้าหน้าวัดเนาะครับผมแล้วก็ด้านในก็จะ ร่มรื่นนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมเนาะแล้วก็มีสวนที่เป็นสวยๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของติงตังโดยดีเสมอมานะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ